ดูนะคะ สวัสดีวันจันทร์นะคะ วันนี้วันหยุด ดูนะคะ เหลืองไปหมดเลยนะคะ หญ้าฝนตกมาสองวันสามวันนะคะ เหลืองไปหมดเลยนะคะเนี่ย ดอกไม้เหลืองอร่ามไปหมด ค่ะ เหลืองไปหมดเลยค่ะ นะคะ ต้นเชอร์รี่ เชอร์รี่ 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 นะคะ เดินรับน้ำค้างนะคะ รับน้ำค้างนะคะ แสงแดดนะคะ ต้นผ่าละ ภาษาไทยไม่รู้มันคือต้นอะไรนะคะ ที่เมืองไทยผลไม้ชนิดนี้ไม่มีนะคะ ต้นแอปเปิลนะคะ ไม่มีลูกเลยนะคะ ไม่รู้จะทำไงค่ะ ดอกไม้ กำลังเบ่งบาน กำลังเบ่งบานนะคะ หญ้าก็เลยเต็มไปหมดนะคะ ดอกหญ้าเต็มไปหมดนะคะหญ้า ต้นอันนี้ทิวลิปนะคะ ก็มีเล็กน้อยนะคะ มันจะขึ้นมาทุกปีนะคะ ขลกน่าดูนะคะ หญ้าเต็มเลยค่ะ งานเยอะเลยนะคะ งานเยอะเลยนะคะ ค่ะ